รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับแฟนๆรายการ Davinci ทุกท่าน วันนี้ก็มาถึงเวลาที่เรามีนัดกันอีกแล้วนะครับ กับของรางวัลชิ้นนี้จะตกเป็นของใคร คุณผู้ชมเตรียมตัวไว้ให้ดีครับ เพราะถ้าผู้แข่งขันของเรานั้นพลาดมาเมื่อไหร่ สิทธิ์นี้จะตกเป็นของคุณผู้ชมทันที ไปชมกันต่อเลยครับ
มาเลย
มา โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาละครับผมนอกจาก ถ้าคุณตอบถูกที่จะได้เครื่องดูดฝุ่นเมกาออโตบอทคุณได้พี่อู๊ดกลับไปเล่นที่บ้านด้วยผมแถมให้
เออไม่จริงๆแล้วผมตั้งใจเอามาให้เขาเลยนะ
ให้เลยเหรอ
คนสตีลนี่ก็ไม่มีสิทธิ์ได้ด้วยถ้าเขาตอบได้เอาไปเลย
อ่า
แต่ถ้าเขาตอบไม่ได้ผู้ชมทางบ้านสิครับผม เมกาออโตบอท
นี่ พร้อมนะ
พร้อมครับ
รหัสภาพนะครับผมมีสองพยางค์ ดูรหัสภาพจากลิจิมินครับ คุณฟินครับ
ตีนกบครับ
รับของไปเลย เร็วมาก ภาพแรกนะครับผมฉากในละครนะฮะโดนตบ ก็ตบภาพที่สองกรีน ตบกรีน แต่ว่าพ้องเสียงเนาะผลกลับมาแล้วพ้องเสียงให้ถูกก็ตีนกบนั่นเองอ้าวไปสิครับ
มาแล้วครับผม
ฮะรับไปนะฮะ
เมกาออโตบอท อ่าเอาไปเลยนะฮะ
อ่า
แล้วก็เอาเงินมาให้ผมสองหมื่นครับมาครับ ไม่ได้ขายอันนี้ให้เลยให้เลยอ่ะตบมือ ให้เลย
มาตอนนี้ตรงกลางมี สี่พัน ตั้งสตินะฮะ สี่พัน ตรงกลาง สามพยางค์ รหัสภาพจากลิจิมินครับมา สามพยางค์นะครับ คุณฟิตครับ
ศัตรูพืชป่ะครับ
ศัตรูพืชไม่ใช่ เหลืออีกสองวินาทีใช้ไหม ไม่ใช้เอาล่ะ ทางทีมสตีลผมว่าตบไปทางคุณเบิร์ตเขานะเขาเตรียมตัวมาก ตบผิดกลับบ้านสตีล คุณเบิร์ตได้อีกแล้วเอาตอบ
สมุนไพรครับ
เอาไปอีก สองพัน ครับ ภาพแรกถ้าเกิดใครดูพวก Power Ranger หรือว่าพวกแบบนะ หนังยอดมนุษย์ญี่ปุ่นนี่จะเป็นพวกสมุนเป็นยูนิฟอร์มก็เลยพวกนะคนทีมคนร้ายนะครับลูกน้องภาพที่สองก็เป็นภาพไพรไม้ไพรป่านะครับผมสมุนไพรโอ้โหหมื่น สามพันป่ะ
ครับหนึ่งหมื่นสามพันครับ
หมื่นสามพันแล้วนั่งสตีลเฉยๆเนี่ย เฮ้ย
เบิร์ดธงชัยครับ
เฮ้ย เอาละสิ อย่าให้ได้ลงมานะ แต่ตอนนี้สิครับผมต้องลงกันอีกคนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลางคุณฟิตครับ แป๊บเดียวคุณเหลือ สองพัน สุดท้ายแล้ว
ครับผมต้องสู้ครับ
ทำไมมันอยู่ดีมันมันเหมือนเกร็งขึ้นมาอีก
มันเหมือนต้องแข่งมากขึ้นมั้งครับ ก็เลยเก่งๆใช่ครับผม
มันกดดันกว่า สี่พัน ตรงกลางรหัสภาพสี่พยางค์จากลิมจิมินครับมาครับ คุณฟินครับ
สันทนาการครับ
อย่างนั้นแหละครับถูกต้องเสมอครับที่ หกพัน ภาพแรก สันหนังสือภาพที่สองคุณออยธนาสันทนาภาพที่สามนะคุณจำได้ไม่ใช่ไม่เอากา บวกรอเรือ การสันทนาการ กลับมาเสมอที่ หกพัน ครับผม เอาล่ะ เวลามีกากบาทมาคราวนี้ต้องนะหลายซับหลายซ้อนตีความดีๆเพราะไม่ใช่แปลว่าไม่เอาก็ได้ด้วยแต่มันจะมีกาก็คือกาผสมกับอะไรก็ว่าว่า กันไปว่าเขากาทับอะไรอยู่เหมือนขีด้เส้นอะไรนะเมื่อกี้ใช่ไหม
โอ ขีดศูนย์เส้นศูนย์สูตร
เออเออใช่อะไรสักอย่างที่ขีดผ่านตานั่นน่ะเมื่อกี้จำไม่ได้ละ
ขีดเส้นใต้
ประมาณนั้นอ่าถูกต้องแล้วคุณก็ตอบได้ด้วยอันนั้น
ครับ
หกพัน เท่าตอนนี้ สิทธิ์คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
ครับ สามพันจัดไปครับ
คุณจะสู้เท่าไหร่สามพันมา หกพัน ตรงกลางครับ เอา
เอ้ย มันเว้ย
มา
กระดูมวยบัวขาวเนี่ย
ใครจะขึ้นเป็น เก้าพัน ต่อ สามพัน มาดูกัน เมื่อกี้สี่พยางค์ ห้าพยางค์ทีนี้ รหัสภาพจากลิจิบินมาครับ
โอ้โห ทั้งคุณฟิตและคุณสิทธิ์นั้น ใส่กันแบบไม่ยั้งเลยครับ จัดหนักกันทุกข้อแบบนี้ ช่วงหน้ามาดูกันว่า ใครกันแน่จะสามารถพิชิตข้อนี้ไปได้ พักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินจือมิน มาจิคลีนไวเปอร์ไม้ม็อบพร้อมแผ่นทำความสะอาด สถานีบริการน้ำมันพีที
เมื่อกี้สี่พยางค์ ห้าพยางค์ทีนี้ รหัสภาพจากลิจิบินมาครับ โอ้โหมา
กระดูกคนละเบอร์
ถูกต้อง แม่ ต้องแซวกระตุ้นนิดนึงนะถึงจะมา กลับมาเป็น เก้าพัน ต่อ สามพัน กระดูกไก่
ครับ
และก็นางงามใช่ไหมคนละเบอร์สอง สาม สี่ คนละเบอร์กันกระดูกคนละเบอร์ห้าพยางค์อ่ะคุณต้องการหมดหน้าตัก
ครับ
ได้มาสู้ หกพัน หกพัน ตรงกลางถ้าได้ก็เสมอ แต่ถ้ากลับบ้าน สมัยที่แปดจบสมบูรณ์เอาไปอีก หมื่นสองพัน โอ้ยรวยเว้ย สามพยางค์ รหัสภาพจากลิจิบินมาครับ นั่นไง ตอบว่า
สารรูปครับผม
ได้ครับถูกต้องครับ กลับมาเสมอที่ หกพัน อันนี้อธิบายก่อนนะครับเราเคยอธิบายหลายครั้งแล้วนะครับกับคนที่เป็นสตีลที่มาอยู่อยู่มาสักพัก นะครับ บางครั้งมันจะมีภาพรหัสภาพออกมาที่เวลาแปลความหมายแล้วมันเป็นได้ทั้งสองภาพอย่างชัดเจน นะครับผมเป็นรหัสภาพ นะเป็นสองคำหรือว่าสองพยางค์ได้อย่างชัดเจน ก็อย่างเช่นนี่สารภาพ ก็ได้สารรูปก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราต้องให้นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในนั้นคือสองภาพถอดรหัสมา รูปมันก็คือรูปแต่ถ้าเกิดเป็นสารภาพ คือความหมายคำเนี่ยมันคนละอย่างกันแต่ว่าพยางค์เราบอกสามพยางค์ สองรูปถอดรหัสออกมาได้ถ้าเป็นแบบนี้เราแฟร์เราให้เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณกลับมาเสมอกันที่ หกพัน ครับผม
ชาคริตครับ
ครับ
ผมมีอะไรจะสารรูป
สารภาพ แต่
ได้ใช่ไหมล่ะ
แต่คุณดูสารรูปตัวเองได้ไหม
ดูแล้วไม่น่าจะมีน่าจะหมดสภาพนะครับ
ครับผม กลับมาที่ หกพัน เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เราให้เขาไปเพราะเราสู้
ครับ
สามพัน เที่ยวนี้คุณจะสู้อีกเท่าไหร่
สามพันครับ
สามพัน หกพัน ตรงกลางครับ จริง เมื่อกี้สามพยางค์เมื่อกี้สี่ห้าสาม สองพยางค์ มาตั้งใจรหัสภาพจากหลินจิบินครับ แชมป์
โรยลา
โรยรา เก้าพัน ต่อ สามพัน ครับ มิสเตอร์ซอลเบย์นะครับผมซอลเบย์หนุ่มตุรกีที่ดังมากโรยเกลืออยู่ดีๆขนมปังเลยขึ้นลาเป็นโรยรา นะครับ ไปแล้ว เก้าพัน ต่อ สามพัน สถานการณ์เดิมครับ คุณฟิต
เหมือนเดิมครับผมสามพันครับ
หมดหน้าตักอีกแล้ว
ออิน
เอา เอาล่ะเขามั่นใจนะสิทธิ์นะเขามั่นใจเราก็ต้องระวังเลยทีเดียว
ครับ
เดี๋ยวผมขอเบรกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเนี่ยเขาได้ลุ้นรถ Mitsubishi Attrage ก่อนกับรหัสภาพที่ผมจะให้คุณดูต่อไปนี้ครับผมอย่าลืมดูปุ๊บรีบเข้ามาตอบปั๊บก่อน หกโมงเย็นที่ Facebook Fanpage Davinci Hashtag คอมเมนต์รายการด้วยจะน่ารักมากๆตอบให้ได้เพียงแค่ ห้า รหัสภาพหรือมากกว่าก็ดีภายในเดือนนี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลไปเลยไปดูกันเลยครับ
และรหัสภาพลุ้นรถยนต์ Mitsubishi Attrage ในวันนี้มีทั้งหมด สาม ภาพครับ และคำตอบของภาพนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง พยางค์ครับ ถ้าใครถอดรหัสได้แล้ว รีบเข้าไปตอบใน Facebook Fanpage Davinci แล้วกดไลค์กดแชร์ก่อน หกโมงเย็นของทุกวัน ตอบให้ถูกเพียง ห้า รหัสภาพต่อเดือน ชื่อของคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรถคันนี้ทันทีครับ เอาละครับ ตอนนี้เราไปสนุกกับการแข่งขันกันต่อเลยครับ
ตอนนี้รู้สึกไงบ้าง ตอนนี้รู้สึกเหมือนลืมลืมเกรงไปละ
รู้สึกว่าต้อง
เหมือนว่าต้องสู้
ต้องตอบให้ได้ครับ
ต้องตอบให้ได้ อีกสองพยางค์ สุดท้ายแล้วครับคุณฟิตครับ
ครับผม
รหัสภาพจากลินจิมินมาครับ
เอาละครับช่วงหน้ามาดูกันว่าแชมป์อย่างคุณสิทธิ์จะสามารถปิดเกมคุณฟิตได้หรือไม่ และใครที่ยังไม่ได้เข้าไปตอบคำถามรหัสภาพลุ้นรถยนต์ รีบเข้าไปตอบใน Facebook ของดาวินชีก่อนหกโมงเย็นด้วยนะครับ เพราะรถคันที่สองนั้นเราจะแจกกันสิ้นเดือนนี้ครับ
สนับสนุนโดยโอวัลติน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนเปปไทด์ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม ตราโดนัท สมาร์ทโฟนหัวเว่ย พี สิบ และ พี สิบ Plus
อีกสองพยางค์ สุดท้ายแล้วครับคุณฟิตครับ
ครับผม
รหัสภาพจากลินจิมินมาครับ คุณฟิตครับ
ไม่ได้ครับ
อ้าว ตอบว่า
กองบิน
ไม่ใช่ครับ กอดอกครับทีมสตีล สตีล สตีล ไม่มีใครใช้สิทธิ์ ภาพแรกคือปีกนกภาษาอังกฤษเรียกว่า wing wing ภาพที่สองคือภาพเงินสกุล
วอน
วอน wing วอน ไม่ได้ไปแต่ไม่เป็นไรเสียอีกแล้วเสียก้อนใหญ่ไปแต่ก็ยังเป็นแชมป์อยู่ดีสมบูรณ์แบบสมัยที่แปดเงินเก็บ หกพัน และขอเสียงปรบมือให้กับคุณฟิตด้วยครับ น่าเสียดายครับคุณฟิตครับแต่ว่าอย่าลืมว่าคุณได้เมกา ออโตบอทไป
ครับผม
นะครับผมเครื่องดูดฝุ่นไฟฟ้านะฮะอัตโนมัติ ถ้าเล่นสนุกแล้วสั่งงานอะไรได้บ้างคุณเล่าให้ผมฟังด้วยกันผมเป็นคนที่
ได้
low tech มากอ่ะแพ้เกมไม่เป็นไรแต่สุขภาพห้ามแพ้
ขอบคุณครับ
ลินจิมินขอบคุณมากครับและเงินเก็บอีก สามพัน บาท
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณฟิตอีกรอบครับ แปดสมัย แปดหมื่นถ้วนเมื่อกี้ถ้าได้ หกพัน มันมันอีกเรื่องเลยนะ
ใช่ครับ
มันจะเป็น แปดหมื่นหกพัน เราก็จะพูดกันไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าคุณคุณนุ้เขากำลังรอคิวเขาอยู่ผมไม่ให้เขาก็ต้องอยู่ท่านั้นไป นะครับ <laughs> อ้าวคุณอุ๊ดอ่ะสงสารว่าไงครับผมคุณอุ๊ด
ฮะ ผมไม่อยากจะมองหน้าเขา
อ่า
เขานี่เริ่มดุเดือดแล้วก็เริ่มโหดเขาเริ่มรุนแรงแต่ว่าพวกเราชาวสตีลก็ไม่ยอม
อ่า อ่า
คุณพร้อมหรือยังล่ะครับคุณสิทธิ์
พร้อมครับ
เล่นนะ
มาจนได้คุณเบิร์ตมาแล้ว เชิญคุณเบิร์ตครับ สวัสดีครับคุณเบิร์ตปัจจุบันทำอะไรอยู่
ทำธุรกิจส่วนตัวครับเกี่ยวขายของออนไลน์ครับ
ขายของออนไลน์แล้วจะบอกว่า คุณมาพร้อมกับเงินติดกระเป๋ามาอีกหมื่น
สามพันบาท
สามพันบาทที่ตอนนี้ เก็บไว้เฉยๆไม่ต้องควักออกมาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้คุณเองอีกหมื่นหนึ่ง นะครับตอนนี้รู้สึกยังไงคุณสิพอมาแรนดอมเจอคุณเบิร์ต
ก็เฉยๆอะครับก็เหมือนกับคนที่ผ่านมาก็ผ่านไปครับ
ไหน มันเป็นอย่างนี้เอ้า ถูกต้องมันต้องสร้างความมั่นใจตัวเองถ้าเกิดไปอยู่ในรถกำแพงแล้วมันกลัวขึ้นมาปุ๊บมันจะยุ่ง เริ่มครับ ใส่ไปคนละหมื่นนะครับ และตรงกลางรวมกันเป็น สี่พัน มาเลยครับ เชื่อไหมพี่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีใครมองผมเลยเขามองจอกันทั้งคู่ คือทุกคนเขารู้หน้าที่พอถึงเวลาต้องตั้งสมาธิ มา ภาพแรกนะครับแมตช์แบบนี้คงต้องขอก่อนเลยเปิดด้วยสองพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินครับ ไม่ได้ อันนี้ยาก แต่ลองดูครับทีมสตีลกอดอก สตีล สตีล คุณเบิร์ตรู้แล้วคุณคิดออกยัง คือ
รบกวน
ถูก เรือ จิ้มไปทรายหรือเปล่าเอ๊ะหรือจิ้มไปที่บก น้ำกระบก ใช่ไหมฮะ รอบอรบ กอไก่ท้ายใช่ไหมของบกก็มาอยู่กับน้ำวนกวน รบกวน Davinci ขอคืน สี่พัน เต็มๆนะครับ เอาละ อีกคนละ สองพัน ตรงกลางครับเป็น สี่พัน รบกวน ถอดรหัส นี้ที่มีสามพยางค์ รหัสภาพจากลิจเบน สามพยางค์นะครับ คุณเบิร์ตครับ
อุดมการณ์
ถูกต้อง คุณโน้ตอุดมและสะพานแม่น้ำแคว นะครับ กาญจนบุรีนั่นเอง นะครับอุดม การกลับมาเป็น หนึ่งหมื่น ต่อ หกพัน ครับ เอาละ พิสิทธิ์
ครับ
หกพัน เราจะสู้ เรื่อยๆ
สามพันครับ
สามพัน ครับ หกพัน ตรงกลาง เก็บไว้ก่อนแจกของดีกว่า มาอีกแล้วนะครับผมใครๆก็ชอบที่จะมีโอกาสพักผ่อนไปเที่ยว นะครับ ตั๋วเครื่องบินไปกลับ สองที่นั่ง กรุงเทพเชียงรายจาก Bangkok Airways
อันนี้มาให้เขาโดยตรงเลยนะเนี่ย
ถูกต้องจะบินเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่แล้วก็ที่พักนี่ที่พักนี่ที่พักเลือกเอาเลย
นะครับผม <laughs> ที่พักก็ต้องไปที่พักแหละครับผม
ที่พักนี่พอไปถึงนู่นนี่คุณเลือกเอาได้เลย
เพราะว่า
เพราะว่าคุณเลือกเองคุณจ่ายเองไม่เกี่ยวกับเรา
ถูกต้อง
เฉพาะที่พัก
แต่เราให้ที่
ที่ตั๋วเครื่องบิน
นี่ ใช่แล้วเราให้ที่นั่งบนตั๋วเครื่องบินไป
สองคนนี่คุณเอาไปเลยนะสติลไม่เกี่ยวด้วยถ้าคุณพลาด ผู้ชมทางบ้านสิครับผม
เออ รหัสภาพสำหรับรางวัลนี้นะตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพเชียงรายจาก Bangkok Airways มี สามพยางค์ ดูรหัสภาพจากนินจบินครับ
โอ้โห น่าเสียดายมากครับ เวลานั้นหมดลงซะก่อน พรุ่งนี้มาลุ้นกันครับว่ารางวัลตั๋วเครื่องบินนี้จะตกเป็นของใคร ไม่แน่ว่าอาจจะตกเป็นของคุณผู้ชมอีกเช่นเคย พรุ่งนี้เราตามมาลุ้นกัน วันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพีทีเราจะมาตามหาผู้โชคดีได้เติมน้ำมันฟรีๆกัน ว่าแล้วไปตามหาพวกเขากันเลยค่ะ ไป สวัสดีค่ะ จากรายการ Davinci เกมถอดรหัสนะคะ ตั้งใจเติมน้ำมันอะไรไปเท่าไหร่คะ
เติมดีเซลเจ็ดร้อยครับ
อยากเติมน้ำมันฟรีๆไหมคะ
อยากครับ
อ่ะได้อยากก็เชิญเลยค่ะ มาเลยมาเลยมาเลย คำนี้นะคะมีอยู่สองพยางค์ค่ะ มีเวลาอยู่ ยี่สิบ วินาที พร้อมยังคะอ่ะพร้อมแล้ว
พร้อมนะครับ
เริ่มเลยค่ะอ่า
กบแพะ
กบแพะไม่ถูกค่ะ ตัวข้างหลังคืออะไรคะ ตัวข้างหลัง
แกะแกะครับ
แกะแกะอ่ะอ่ะแล้วข้างหน้าเนี่ยเขาทำอะไรกันคะ
สมครับ
เอาไม่ถูก
ขี่แกะ
ขี่แกะก็ยังไม่ถูกค่ะ แบบกลัวหล่นน่ะ กลัวหล่นน่ะ ให้ทำยังไงคะทำยังไง
ดิสัตว์นะ
ก็ ก็ แต่พี่เมื่อกี้พูดถูกแล้ว เกาะอะไรนะ เกาะอะไรนะ
กอแกะ
เกาะแกะถูกต้องค่ะ ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้เจอกันที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบาย